มันเป็นมันน้อย ที่ปลูกขึ้น หิมหิมก็มะม่วง เรากำลังเริ่มหน่วย เครือนี้ก็ยังมี กำลังเริ่มหน่วยเหมือนกัน ดอกละเริ่มหน่วย สำหรับบัดแตง บัดแตงสร้างทางเหนือก็จะห้องบัดแตงสร้างแต่รู้ว่าบ่ได้แปลงสร้างของมัน ปล่อยมันไปต่ำดิน หน่วยขนาด คือเขาเกือบจะ มีทุกอย่างในบ้านละ นี่เป็นมันน้อยก็กินมาไข่ตันตอนใด น้อยก็เริ่มหน่วย หน่วยนักอยู่ น้อยหรือว่าบวบเหลี่ยม แต่ทางเหนือจะห้องมันน้อย ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาชมโดยลุงวัตร เกิดเมิน ได้พาท่านผู้ชมมาชม ภายในบริเวณบ้านของลุงวัด ก็ภายในบริเวณบ้านของลุงวัดจะมีอย่างพ่อง เมื่อเราขอเชิญท่านผู้ชมรับชม ไปกับลุงวัดพร้อมๆกันเลยครับ ภายในบริเวณบ้านของลุงวัด ช่วงนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาว บรรยากาศก็กำลังครึ้มๆมีหมอกแล้วก็ฝนก็ยังตกอยู่พ่อง บ้านลุงวัดก็ มีการเลี้ยงผึ้งตัว ลุงวัดก็เลี้ยงผึ้งไว้หลายๆโพรงเป็นผึ้งโพรงป่า ก็ลุงวัดแปลงโพรงฮื้อแล้วก็ ผึ้งก็ได้มาอาศัย หลายโพรงอยู่ บริเวณบ้านของลุงวัดก็จะอุกเห็นหน่อย ก็จะปลูก พืชผักสวนครัวไว้กินตลอด ก็มีทุกอย่างที่ว่าจะกินได้ นี่เป็นกะเพรางามๆหน้าบ้านเลย ปลูก ฟักปลูกแฟง ปะแตง ก็ปลูกไปต่ำ ปลาโคงหรือปลาหญ้านี่ลุงวัดบ่ได้ ตอนนี้กำลังเริ่มหน่วย แต่งกำลังเริ่มหน่วย มีพริกแต้พริกอย่างลุงวัดก็หวานไว้ โอ้แกนี้ลักหน่วยไว้นี่ระดับปะแตงด้ะ โอ้ลักหน่วยไว้นี่แล้วเฮ้ย ปะตันได้หันมันลุงวัดปะตันได้หัน ฟักกำลังเริ่มหน่วยเหมือนกัน เครือนี่มันพอหน่วยแต่ใดแต่เครือหลังบ้านก่อนเครือข้างสวนโหงรถก่อนหน่วยนักขนาด วันก่อน นกกินปีก็ได้มาแปลงห้าง ต้องเป็นต้นมะขามหน้าบ้าน เราก็จะปลูกทุกอย่าง ที่ว่าพอจะใจใน การกินกันอยู่ในครัวเรือน ใบโหระพา พริก แตง แล้วก็เตะก็ขึ้นหน้าบ้านเลย รถก็จะไม่ได้เปลี่ยนเป็นระเบียบตัวใดเขาปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อย อันนี้หมวกที่เขาเสียบไว้ที่วัดเสียบไว้กำลังเริ่มที่ตา แล้วก็ติด ด้วย กำลังเสียบไว้อยู่ เปลี่ยนยอดเปลี่ยนตามันช่วงก่อน ก็มีติดผ่องมาติดผ่องช่วงนี้ฝนมันตกหนัก ก็จะมีน้ำเข้าในการที่เขาติดตา จะทำให้ตามะม่วงบ่ค่อยติดตาใด มันน้อยหรือว่าบวบกำลังเริ่มน้อย ก็พอจะได้กินกันพ่อง ก็เกือบจะมีทุกอย่างในบ้านของวัด พืชผักที่ว่ากินได้หรือว่าที่เขาปลูกไว้ก็จะกิน ที่เขาปลูก เพราะว่าเขาไม่ได้พ่นยุกพ่นยาอย่างตอนใด ผักไผ่ใส่ยำจิ้นไก่ รถก็จะมีโพรงผึ้งเลี้ยงไว้เป็นอะไร ข้างๆบ้าน นี่เป็นโซนโพรงผึ้งหลายโพรงเหมือนกัน กว่าจะเก็บน้ำหวานได้ก็คงประมาณก่อนสงกรานต์ ว่าปีใหม่เมืองก่อนเราจะเก็บ น้ำหวาน เป็นมันน้อย ที่ปลูกขึ้น หิมๆก็หมวก เรากำลังเริ่มหน่วย มาแต่งกำลังดอก ก็มีหน่วยพ่อง ลุงวัดก็ว่าได้ คนยุคคนยาอย่างก็คือมัน หน่วยตามธรรมชาติ โอ้ <laughs> แกนี่แบบตอนได้เก็บอะโอ้แกนี่ใหญ่เลย โอ้แกนี่ใหญ่ละแกนี่ใหญ่ละดะ เป็นใหญ่ขนาดเลย เครือนี้ก็ยังมี เริ่มหน่วยเหมือนกัน ดอกละเริ่มหน่วย สำหรับบัดแต่ง บัดแต่งสร้างทางเหนือก็จะห้องบัดแต่งสร้างแต่รู้ว่ามันได้แปลงสร้างของมัน ปล่อยมันไปต่ำดิน หน่วยขนาด คือเขาเกือบจะ มีทุกอย่างในบ้านละ ที่เป็นมันน้อยก็กินมาไข่ตันตอนใด น้อยก็เริ่มหน่วย หน่วยนักอยู่ น้อยหรือว่าบวบเหลี่ยม แต่ทางเหนือจะห้องมันน้อย เขาปลูกขึ้นลำไยขึ้นต้นลำไยก็ดีไปอย่างหนึ่งเขามาต้องได้แปลงสร้าง ผมมันต้องได้แปลงตีขึ้น ส่วนผักกาดก็มี กาดที่ช่วงก่อน หวานไว้ อาจจะบางงามตอนใด เพราะว่า เราก็ไปได้ผลยุคผลยาอย่าง อากาศก็คงจะพอได้แก่งอยู่ห้อง กระทกโลกก็มี ขึ้นบริเวณนี้วัดหน่วยขนาดเน้อหน่วยนะ ผักหมอนที่วัดก้ำไว้กับหน่วยขนาด แต่มันหน่วยนักนำไฟวัดแปลงก้ำบอกใครไหวเขามีการมัดฟางด้วยของ นี่ที่เขามัดฟางแล้วก็ตี เขาก้ำหน่วย ก็คือเดียวมีประมาณสักซาวกว่าแก่น ที่เขาซุปไว้ก็มีระบนข้างบน อันนี้มัน แปลงซุปออกไว้ ว่าก็ได้มัดห้อยไปก่อน มันมีข้างบนปุ่นเนาะ ดู พอบอกใครหันตอนใดมัน หน่วยมันใหญ่ขนาดโอ้ <laughs> กันใหญ่ๆด่ะ วัดมัดห้อยพอ ก็เป็น อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงปลูกไว้ทุกอย่าง ที่เขากิน ปลูกพืชปลูกผักที่เขากินในครัวเรือนใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เลี้ยงผึ้งไว้ตัว ผึ้งก็มีหลายๆโพรงอยู่ บอกว่า ช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็ดอกไม้บ่ค่อยมีแต่ใดผึ้งก็ จะเอาดอกหญ้าเป็นนัก ลุงวัดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักจัดหลายที่ติดตามรับชมในช่องของลุงวัตร เกิดเมินมาโดยตลอด ยังได้เหียก็ดีขอขอให้ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัตรโดย ลุงวัตรต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดหนักครับ